กว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ต 90 ปีบูชาพ่อครู รัก รักพงษ์ที่สุดแสนจะอลังการและสร้างความประทับใจให้แก่เหล่าบรรดาศิลปินและผู้ชมผู้ฟังกันอย่างล้นหลาม พวกเราใช้เวลากัน1 ปีกับอีก2 เดือน ในการเตรียมงานผ่านความเสียสละของทุกฝ่ายเพื่อให้เกิดเป็นงานฟรีคอนเสิร์ต ซึ่งพ่อครูให้นโยบายว่า งานนี้ต้องฟรีทุกอย่าง นับเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกแห่งการสอนธรรมะโลกุตระผ่านเสียงเพลงจากการประพันธ์ของครูรัก รักพงษ์ สู่การเป็นพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวอโศก ตั้งแต่เมื่อครั้งยังโลดแล่นในวงการโทรทัศน์ ในนามรัก รักพงษ์ ซึ่งท่านเป็นทั้งพิธีกรนักแสดงผู้จัดรายการทางวิทยุ ผู้จัดรายการทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 4 บางขุนพรหม สถานีโทรทัศน์แห่งแรกของประเทศไทยรวมถึงการเป็นนักแต่งเพลงตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น ท่านมีนามปากกามากกว่า 30 นามปากกาเช่น โบราณวทัศน์ สมัยจำปาแพงเป็นต้น รวมแล้วมากกว่า 100 บทเพลงที่ท่านได้ประพันธ์ไว้ในชีวิต และสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึง คือพ่อครู ไม่ได้อยู่รับชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ เพราะท่าน กลับคืนสู่ธาตุเมื่อวันที่ 11 เมษายน 2567 โดยงานคอนเสิร์ตครั้งนี้จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 2 มิถุนายน เวลา 14 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย โดยเปิดให้เข้าชมฟรี มีอาหารมังสวิรัติหลากหลาย จัดในสไตล์ค็อกเทล เป็นการเผยแพร่อาหารมังสวิรัติที่มาในรูปแบบนานาชาติ โดยผู้ที่มาร่วมงานสามารถเลือกรับประทานได้ฟรี น้ำดื่มบริการฟรีอีกทั้งยังมีของที่ระลึกมอบให้อีกหลายอย่าง เช่น 1. หนังสือคอนเสิร์ต 90 ปี บูชาพ่อ ครูรัก รักพงษ์ 2. หนังสือความรัก 10 มิติ 3. หนังสือเจริญชีพด้วยการก้าว 4. ข้าวสารไร้สารพิษ และ 5. หนังสือเนื้อเพลงที่ขับร้องในงานคอนเสิร์ต 29 บทเพลง 30 เวอร์ชั่น ทำให้ผู้ฟังได้แง่คิดในทางธรรม และมองโลกตามความเป็นจริง ในหลาย ๆ เพลงเป็นเพลงดังในอดีต อาทิ เพลง ผู้ครองรัก
ขอรักเขาชั่วฟ้าดินสลาย ยัง
ชื่นรัก
รื่นรม สมอุรา ชื่น
ผู้แพ้
แพ้ จนสูญสิ้นสลายทำลายเราปน สุดทนเปรียบเปรย
ฟ้าต่ำแผ่นดินสูง
ใจ มันกล้า แดนฟ้าต่ำดินสูงได้ ไม่นึกกลัว
เริงรถไฟ
เสียงพูดเพิ่มสุขสันต์ร้องเพลงรถไฟกัน หฤหันสุขสดใส พูดดังปันปัน
และที่ทำให้ผู้ฟังน้ำตาซึมเมื่อได้ฟัง คือบทเพลง บูรณภาพ ซึ่งเป็นบทเพลงสุดท้ายที่พ่อครูได้ประพันธ์ขึ้น
เพื่อดิน ถิ่นรักชาติไทยเชิดชูบูรณภาพจนราชสมไทย ไทยคือไทย เทิดไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทยนิรันดร์กาล
ศิลปินนักร้องที่มาร่วมถ่ายทอดบทเพลง ประกอบด้วย คุณวงจันทร์ไพโรจน์ คุณนันทวันเมฆใหญ่สุวรรณปิยสิริ คุณวินัยพันธุรักษ์ คุณศรีสไลสุชาติวุฒิ แพทย์หญิงพันธิวาสินรัชตานนท์ คุณอุมาพรบัวพึ่ง คุณทิพวรรณปิ่นพิบาล คุณสุทธินันท์จันทระ คุณกัญญารัตน์กุยสุวรรณ รวมถึงนักร้องรับเชิญ อย่างครูเจี๊ยบ นนทิยาจิวบางป่า คุณปานธนพรแวกประยูน คุณขวัญระวี และคุณออสกาญจนพลิน อีกทั้งยังมีนักร้องหนุ่มสาวจากเวทีประกวด The Golden Song ประกอบด้วย คุณแอ๊กโชคชัย คุณผิงผิงสรวี คุณวินวสิน คุณโตโต้ธนเดช คุณเอฟรัฐพงศ์ คุณเมจิภัทรานิต คุณบูมวรากร คุณโกตุลพันธนนท์ คุณชมพู่ภาพตะวัน คุณพลอยพลอยไพลิน คุณแจนสาธิตา คุณจักรพรหมมินทร์ คุณภูภูริศ และผู้ที่มีส่วนสำคัญในคอนเสิร์ตในครั้งนี้จะเป็นใครอื่นใดเป็นมิได้ นอกจากคุณหนึ่งจักรวาลเสาธงยุติธรรม ผู้เรียบเรียงเสียงประสาน และ music director รวมถึงควบคุมการแสดงบนเวที โดยมีคุณเกลือ กิตติเชี่ยววงกุล เป็นพิธีกรดำเนินรายการบนเวที คุณหนึ่งจักรวาลเคยกล่าวเปิดใจว่า ผมได้ทำเพลง หลายๆ เพลง ผมไม่เคยรู้จักเลย ผมรู้จักแค่3เพลง แต่วันนี้ได้เล่น ผมดีใจมากๆ และเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้สร้างสรรค์ผลงานเพลงเหล่านี้ และบรรจงออกมาใหม่ เพราะเพลงเหล่านี้คือเพลงของแผ่นดิน และเพลงเหล่านี้จะไม่ตายไปจากแผ่นดิน เพราะเราจะมีแต่ต่อยอดไปเรื่อยๆ หลังจากที่ผมได้ทำแล้ว
ผมขอพูดเรื่องความยากก่อน คอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ กล้าพูดเลยว่าเป็นหนึ่งคอนเสิร์ตตลอดชีวิตการทำงานของนักดนตรีคนหนึ่งนะ เป็นคอนเสิร์ตที่ยากมาก สมมติว่าติด top three แหละเป็นยากยากมาก ยากเพราะอะไร ข้อแรก ไม่รู้จักเลย เอาง่ายๆพี่รู้จักทั้งคอนเสิร์ตเนี่ยไม่เกิน5เพลง แต่เราต้องเล่น29เพลง มันไม่รู้จักเลยอ่ะ5เพลงนี่ก็ไม่ได้ คล่องทุกเพลงเลยนะ ข้อ2คือ พอเราทำเป็นอัลบั้มออกมาแล้ว16เพลงเราต้องทำเพลงที่เป็นเช่นในคอนเสิร์ตอีก แล้วเพลงที่หลังจากคอนเสิร์ตเราคิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วแหละตอนแรกแรกคิดอยู่นะเฮ้ยเราทำอัลบั้มครบแล้ว16เพลงสบายใจแล้วเหลือ14เพลงมันคงไม่ยากหรอกต่อให้ ชื่อเพลงไม่รู้จักเลยนะมันคงไม่ยากกว่านี้หรอกแต่ปรากฏว่าพอทำไปปุ๊บโอ้โห มันยากกว่าไอ้16เพลง <laughs> มันยากกว่าไอ้16เพลงอีกเพลงทั้งหมด ทำยังไงก็ได้ ให้ คนรุ่นหลัง ยังสืบสานต่อ มันเป็นความท้าทาย ปกติเวลาผมทำเพลงผมวางโน้ตก็จริงแต่ถ้าทุกคนเล่นต้องเล่นตามความรู้สึกไม่ใช่เล่นตามโน้ต ถ้าเล่นตามโน้ตใครๆก็เล่นได้ไง แต่นี่พอเล่นตามความรู้สึกว่าเพลงนี้รู้สึกอะไร ทำตัวโน้ตอันเนี้ยให้มันมีชีวิตขึ้นมา คือทุกเพลง เราจะตั้งเป้าไว้เลยว่า ต้องเพราะตั้งแต่ intro คือ intro มาปุ๊บต้องเพราะเลย ไม่ต้องรอฟังเนื้อ ถ้าฟัง intro ปุ๊บต้องรู้เลยว่าในเพลงอะโคตรเพราะ แล้วสิ่งที่เราดีใจมากคือนักดนตรีทุกคนพูดเลยนะว่า พี่หนึ่งเพลงอะไรอะหนูไม่รู้จักเลย แต่เพราะมาก ทุกคนพูดแบบนี้นะทั้งที่เขาไม่ได้นัดกันเราอาจจะฟังว่าเอ้ยเขาอวยหรือเปล่าเพราะว่าเขาได้เล่นคอนเสิร์ตนี้ไม่ใช่ ทุกคนพูดเลยว่าเพราะมาก เพราะเราถามแต่ละคนเรามีวิธีการถามเวลาเล่นพูดอันนี้เพลงนี้พูดถึงอะไร แล้วบางทีบางคนเล่นในระหว่างเล่นอยู่โอ้โห เขาอินอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยหนูน้ำตาไหล มีนะ พิเศษข้อสุดท้ายเลยที่เราภูมิใจมากคือ ตลอดระยะเวลา4ชั่วโมงกว่า คนดูปรบมือทุกเพลงคนดูชอบทุกเพลง คนดูแทบจะไม่ลุกเลยเพราะเรานั่งอยู่ข้างบนเราเห็นเลยว่าคนดูแทบจะไม่ลุกไปไหนเลย นอกจากพักครึ่งแล้วคนดูถึงไป อันนี้แบบเป็นความภูมิใจว่าเฮ้ยเพลงที่พวกเขาไม่น่าจะรู้จักเหมือนกันอะ แต่ทุกคนชมว่าทุกเพลงเพราะพอเราได้เห็นโซเชียลเนาะ พอหลังจากคอนเสิร์ตปุ๊บทุกคนเขียนมาเพลงเพราะมาก ฟังแล้วไม่เบื่อเลย4ชั่วโมงกว่าอันเนี้ยมันคือความพิเศษที่เฮ้ยเราทำสำเร็จแล้วเหรอเพลงที่เราไม่รู้จักเลยนะ แต่ทำให้คนข้างล่างมีความสุขได้แสดงว่าคนที่เหลือที่ยังไม่ได้ฟังอ่ะที่เขาไม่ได้เข้ามาดูเขาต้องมีความสุขแน่ถ้าเขาได้ฟังกลับมาบ้านปุ๊บ ไม่ได้อาบน้ำพักผ่อนนะ เราเปิดย้อนหลังดูเลย ว่า ยังสนุกต่อ ยังสนุกต่อ แล้วสิ่งที่เจ๋งวันนั้นคือ มีอยู่กลุ่มหนึ่งกลุ่มน้องๆ ไปกินกันต่อ ไปคุยเรื่องคอนเสิร์ตเปิดคอนเสิร์ตบอกเนี่ยไปอยู่ไหนกันต่อ ไปอยู่บ้านมือเบส ไปดู <laughs> ดูย้อนหลังบอกเอ้ยนี่ก็ตรงนี้ก็ดูเหมือนกันว่ะเนี่ยดูเหมือนกัน รู้เลยว่าทุกคนมีความสุขแล้วทุกคนก็โทรบอกว่าขอบคุณมากขอบคุณมากคอนเสิร์ตเพลงเพราะจริงๆ ทั้งที่คนละ feeling กับที่เราให้เขาซ้อมแต่วันแรกเลยเขาบอกเพลงอะไรไม่รู้จักเขาบอกว่าอย่าว่าแต่พวกแกไม่รู้จักเลย ฉัน คนทำเนี่ยกว่าจะเสร็จแต่ละเพลงอ่ะไม่รู้จักเลย ทุกเพลงคือคำสอน พอคำสอนมันอยู่ในหัวเรา อายุป่านนี้แล้วเนาะ <laughs> เราอายุเราปูนี้แล้วก็พอคำสอนให้ปลงสอนให้อย่างนู้นนี้สอนให้อยู่กับตัวเอง ทุกอย่างคือคำสอนในชีวิตจริง มันคือสัจธรรมของความเป็นจริง มันเลยออกจากหัวไม่ได้ ถ้าเป็นคำเทศพระเทศออกไปอ่ะมันอาจจะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปแล้วแต่นี่ทุกอย่างมันเป็นดนตรี มันเป็นเมโลดี้คำสอนมันเป็นร้องเพลงมันเป็นเพลงอ่ะพอมันเป็นเมโลดี้ปุ๊บมันอยู่ในหัว พอมันติดเหมือนเราฟังเพลงอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราชอบเพลงเนี้ย สังเกตไหมมันก็จะอยู่ในหัวเราอย่างเงี้ยจนมีคนบอกว่าใครก็ได้ช่วยเอาเพลงนี้ออกจากหัวที <laughs> อะไรเงี้ย นี่อันนี้คือกรณีนี้เลยตอนนี้พวกเรายังเจออันนี้อยู่ถามนักดนตรีหลายคนยังเป็นอยู่บอกเฮ้ยสนุกนะ ทุกคนยังอยากกลับมาเล่นอยู่เลยอ่ะ
ย้อนไปเมื่อวันที่ 3 เดือน 3 ปี 2566 คุณหนึ่งจักรวาล คุณทิพวรรณปิ่นพิบาล และคุณสุทธินันท์จันทระ รวมถึงผู้ใหญ่อีกหลายท่าน ได้ไปกราบนมัสการพ่อครูที่บวรปฐมอโศก จังหวัดนครปฐม ในงานพุทธาภิเษกสุดยอดปาฏิหาริย์ครั้งที่ 47 เพื่อเรียนปรึกษาพ่อครูเกี่ยวกับการจะเตรียมจัดทำคอนเสิร์ต โดยการนำบทเพลงที่พ่อครูได้เคยประพันธ์ขึ้น ทั้งในอดีต สมัยเมื่อเป็นรักรักพงษ์จนกระทั่งเป็นพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ภายใต้ชื่องานว่า งานคอนเสิร์ต 90 ปี บูชาพ่อครู รัก รักพงษ์ หลังจากนั้นได้มีการตั้งคณะทำงานเพื่อประสานงานกันด้านต่างๆ และแบ่งหน้าที่กัน โดยมีการก่อตั้งคณะกรรมการคอยคัดเลือกบทเพลง 30 บทเพลง เพื่อนำมาใช้ในงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ หนึ่งในนั้นคือการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง เพื่อนำมาโปรโมทในรายการ นับถอยหลังคอนเสิร์ต 90 ปี บูชาพ่อครู รัก รักพงษ์ ซึ่งมีการจัดเป็นประจำทุกๆเดือน เดือนละ1ครั้ง เพื่อเป็นการเปิดตัวมิวสิกวิดีโอเพลง ถือเป็นการประชาสัมพันธ์ที่ดีที่สุด โดยมีการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอทั้งหมด 16 บทเพลง งานครั้งนี้เป็นฟรีคอนเสิร์ต จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่มีระบบสาธารณโภคีรองรับ เพราะหากเป็นงานคอนเสิร์ตทั่วไปต้องใช้งบประมาณอย่างสูงมาก เป็นงานคอนเสิร์ตในอุดมคติ เป็นงานคอนเสิร์ตของศูนย์รวมผู้ที่มีความศรัทธาแห่งการให้ มีญาติธรรมและลูกหลานศิษย์เก่าสัมมาสิกขา รวมพลังกันมาจากทั่วทั้งประเทศ โดยรวมแล้วมากกว่า 200 ชีวิต และทีมงานสื่อบุญนิยมตั้งแต่ยุคแรกๆ ถึงปัจจุบันกว่าอีก 100 ชีวิต โดยการจัดงานนี้มาในธีม ดอกหญ้า กับสโลแกนว่า อ่อนน้อม ถ่อมตน เป็นคนรับใช้ อีกทั้งยังมีการแสดงจินตลีลาประกอบเพลง ที่ลูกๆหลานๆชาวอโศก ได้ตั้งใจฝึกซ้อมกันมานานร่วม 10 เดือน แล้วมาแสดงลีลาและการร่ายรำอันสวยสดงดงาม ยิ่งช่วยสื่อความหมายบทเพลงของพ่อครูได้อย่างสมบูรณ์ ประทับใจผู้ชมคอนเสิร์ตครั้งนี้อย่างติดตาตรึงใจ เปิดการแสดงรอบเดียวในวันที่ 2 มิถุนายน 2567 ซึ่งบัตรถูกจองเต็มตั้งแต่เปิดรับจองภายใน 4 ชั่วโมง ญาติธรรมชาวอโศกจากบวรต่างๆ หลายบวรต่างเสียสละไม่เข้าชมในวันแสดงจริง เพื่อให้ผู้ชมทั่วไปได้รับชม รับฟังเสียงเพลงโลกุตระผ่านคอนเสิร์ตในครั้งนี้ รอบซ้อมวันที่ 1 มิถุนายน 2567 มีผู้ชมกว่า 1,300 คน ซึ่งส่วนมากเป็นญาติธรรมชาวอโศก ส่วนในรอบแสดงจริง วันที่ 2 มิถุนายน 2567 ผู้ชมเต็มทั้ง 3 ชั้นกว่า 1,600 คน และยังมีผู้ที่ไม่มีบัตรที่นั่งมาลงชื่อสำรอง เผื่อจะมีใครสละสิทธิ์ แล้วตัวเองจะได้เข้าไปนั่งรับชมคอนเสิร์ตกว่าอีก 300 คน จากครูรักรักพงษ์สู่การเป็นพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ผู้เป็นนักบุญผู้ที่มีความเห็นแก่ตัวเป็นศูนย์ จึงมีแต่ความเห็นแก่ผู้อื่น ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น ช่วยเหลือมวลชน ช่วยเหลือโลก อยู่ตลอดเวลา นับเป็นการเปิดหน้าประวัติศาสตร์ของการแสดงคอนเสิร์ตโลกุตระ บนเวทีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ที่ถูกจัดขึ้นเพื่อบูชาพ่อครูเป็นการส่งต่อการให้และการแบ่งปัน รวมถึงเป็นการรับเป็นการส่งต่อมรดกธรรม อันล้ำค่าสู่คนรุ่นต่อๆไป ตราบนานเท่านาน
ทั้งเพลงบูรณภาพกับอีกทุกๆเพลง และนักร้องทุกท่าน คือคุณูปการ ของสังคม ที่จะทำให้ คุณพ่อคุณแม่ให้ลูกหลานเยาวชน และประชาชนชาวไทยจารึกจดจำ ในคุณงามความดีของท่าน แล้วจะได้ เดินตามรอยเท้าท่าน
แต่สำหรับพ่อท่านที่นึกถึงตลอดเวลาคือการให้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็ท่านก็เมตตามาก เมื่อไหร่ก็ตามที่ได้พบท่านเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยความอิ่มอกอิ่มใจในความเมตตา ยังไม่ต้องมาถึงคอนเสิร์ตหรอกค่ะ แค่นึกถึงพ่อท่านนะคะ สิ่งที่ได้ก็ได้อย่างมหาศาล ถ้าเผื่อมันยิ่งใหญ่และมหาศาลแสดงว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ก็เป็นอะไรที่ฟังแล้วคุณก็จะได้แนวคิดด้วยครับในการปฏิบัติชีวิตด้วย อันนี้เป็นสุดยอดขอให้ทุกคนมีความสุขวันนี้เป็นอะไรที่ โอ้โหธรรมะจัดสรรสวรรค์จัดสร้างจักรวาลจัดเรียงสุดยอดครับ
สะท้อนตัวพุทธธรรมนะฮะตัวธรรมะบางส่วนก็เป็นการสะท้อนความรักชาติรักแผ่นดิน เป็นสิ่งที่เป็นตัวตนของพ่อท่านเองนะครับ ซึ่งออกมาในเนื้อเพลงที่ท่านแต่งภาษาสวยมากนะ ภาษาที่พ่อท่านแต่งเพลงเนี่ยเป็นภาษากวี ท่านนึก ภาษาได้แล้วในมุมเดียวกันท่านก็นึกสิ่งที่มันเป็นทำนองเพลงได้ออกมาพร้อมกัน ซึ่งอันนี้ น่าทึ่งครับ
ท่านได้สร้างสิ่งดีๆไว้ให้เรานะคะเป็นที่ระลึกที่เราที่ว่าจะได้เอามาใช้ปฏิบัติต่อไปนะคะ
หลวงปู่ได้ชม
เหมือนกับอะไรนะเหมือนกับไออาคารมัน ไอศูนย์วัฒนธรรมมันจะแตกเลยด้วยพลังเสียงของนักร้อง
จัดได้ดีมากๆละเอียดทุกขั้นตอนเลยค่ะประทับใจมากจริงๆเลยค่ะบริจาคก็ไม่รับเป็นงานที่ให้อย่างเดียวเลยทุกคนเนี่ยรับแบบเต็มๆเลย
คุณนวลดูแล้วแบบซาบซึ้งมากค่ะขอบคุณมากนะคะ
มันบอกไม่ถูกนะมันตื้นตันไปหมดทุกอย่างเลยมันชื่นใจหมดเลย จริงๆ <laughs> ตั้งใจตั้งแต่ ดูทุกคลิปเลยที่ถ่ายทอดนะ
เห็นความสามัคคีกันของทีมงาน แล้วก็ได้เห็นได้เอาผลงานของพ่อครูออกมาให้กับประชาชนได้รู้จักกันนะฮะ
เป็นเพลงที่ไพเราะแล้วก็มีความหมายแล้วเราไม่รู้เลยว่าท่านสมณโพธิรักษ์เนี่ยท่านได้แต่งเพลงไว้มากมายขนาดนี้วันนี้เป็นวันแรกที่ได้รับรู้แล้วเรารู้สึกเราซาบซึ้งมากค่ะ
เพลงบางเพลงของท่านพ่อนะเขาเรียกพ่อเนี่ย ก็แบบว่าเป็นเพลงที่เพราะนะเราไม่เคยได้ยินมาก่อนแล้วพอฟังดูก็บางเพลงก็น้ำตาไหลนะบางทีชอบอ่ะก็รู้เพื่อนเพื่อนที่อยู่สันติอโศกชวนมาก็รู้สึกไม่ผิดหวัง
ประทับใจเพลงสุดท้ายมากครับ ไทยคือไทยเทิดไทยสุดใจสิ้นใจเพื่อไทยนิรันดร์กาลครับ
โดยเฉพาะเพลงบูรณภาพนี่แบบ ขนลุกมากๆนะคะ
ตื้นตันใจจนบอกไม่ถูก แบบ น้ำตามันไหลมาเอง ว่าพ่อท่านน่ะ ท่านมีเมตตาเหลือเกิน
ชอบมากค่ะ อยากให้มีอีก
เพลงที่พ่อท่าน แต่งขึ้นเนี่ยมันสอนใจมันเตือนใจ ให้เราทำความดีอะค่ะโดยท่วงทำนองที่บอกจริงๆว่าน่าทึ่งรู้สึกเป็นบุญมากที่ได้ มาร่วมงานครั้งนี้ค่ะครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ
และลูกหลานชาวอโศกต้องขอขอบคุณคุณหนึ่งจักรวาลเสาธงยุติธรรม และวงจักรวาลแบนด์เป็นอย่างสูง รวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกท่านของศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยที่คอยอำนวยความสะดวก และขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์และมารับชมงานคอนเสิร์ต 90 ปี บูชาพ่อครู รัก รักพงษ์ในครั้งนี้ด้วยครับ ขอบคุณและเจริญธรรมสำนึกดีครับ